ผมก็กราบสวัสดีนะครับก็ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่นะครับ ช่อง ทีวีนะครับผมก็ไม่ได้เจอกันนมนานจนยานเลยทีเดียวนะครับผมก็ ห่างหายกันเป็นหลายเดือนเลยนะครับผมก็ วันนี้ก็เพิ่งเข้ามาแบบไม่ได้เติมนานแล้วก็มาเติมวันนี้เป็นครั้งแรกนะครับก็ ในรอบหลายหลายเกือบปีแหละนะครับผมก็วันนี้ก็เข้ามาเล่นนะครับแล้วก็เห็น เอ็ม พี สี่สิบ ที่ดีที่สุดแล้วก็สวยที่สุดนะครับผม มันอยู่ในอ่าลัคกี้นะครับผมก็พี่ชอบนะครับผม ซึ่งก็คือแบบว่าพี่มีไอหินนั่นน่ะก็คือมีสิบเม็ดแล้วนะครับผมขาดแค่พิมพ์เขียวอีกแค่ สามใบนะครับก็อยากก็ได้แล้วนะครับผมแต่ส่วนใหญ่ ไอ หินนั้นมันออกบ่อยกว่าพิมพ์เขียวซะอีกนะครับทั้งๆที่พิมพ์เขียวนั้นแม่งเยอะกว่านะครับ ใครเป็นเหมือนพี่บ้างนะครับผมก็ช่วยกันคอมเมนต์หน่อยนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับก็ไปสู่ หนึ่งพัน Subscribe นะครับพี่จะได้เปิด อ่าสร้างรายได้สักทีนะครับผมก็รอมานานแล้วนะครับผมก็ อืมไม่ถึงพัน Subscribe สักทีนะครับผมก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปด้วยแหละน้องๆก็อาจจะเบื่อพี่ด้วยค่ะนะ ก็ช่วยกดติดตามหน่อยแล้วกันนะครับพอ วันนี้พี่ก็จะมาสุ่มนะครับผมก็ เอ็ม พี ศูนย์นี่แหละนะครับสวยเนาะ สวยอยู่นะครับก็ พี่ก็เติมมาเอ่อ มีตอนนี้ก็มีอยู่ สองพันสามร้อย กว่าเพชรนะครับ สองพันสามร้อย กว่าเพชรครับ ก็ตอนนี้นะครับผมก็ สองพัน กว่าเพชรเนี่ยครับจะได้หรือเปล่านะครับแค่พิมพ์เขียวสามอันนะครับผมสามใบเท่านั้นครับ เรามาลองดูกันครับว่ามันจะได้หรือเปล่า ซึ่งมันมองยิ่งมองยิ่งสวยนะครับ ยิ่งมองยิ่งสวยนะครับ มองเท่าไหร่ก็สวยครับ เริ่มกล่องแรกไปก่อนเลยนะครับผม ประเดิมนะครับประเดิมกล่องแรกกล่องแรกนะครับ เป็นไงหอมนะครับผมก็ได้เกลือนะครับ สามวันนะครับผมก็เดี๋ยวเราเริ่มกันห้ากล่องเลยนะครับห้ากล่อง สองร้อยเจ็ดสิบเพชรนะครับผม สองร้อยเจ็ดสิบเพชรนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ ไปยาวๆ ตุ๊ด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 โอ้โหอีกนิดนึงก็ไม่ถึง ไม่ถึง ไม่ถึง ข้าม เหรียญ อา จี เอ็ม มันล็อก ไอ ดี หรือเปล่านะครับผมไม่ค่อยได้เติมมันนะครับไม่ค่อยได้เติมเข้านะครับก็อาจจะล็อก ไอ ดี ว่าให้ได้ยากนิดนึงนะครับผมแต่มันก็น่าจะได้ยากจริงๆนะครับเพราะ มันเลเนาะก็ไม่ได้นะครับเดี๋ยวเนี่ยกระโดดข้ามไหมเนี่ยไม่ถึงไม่ถึงไง ชะชะเอ้ยนิดเดียวเองกดกันไปยาวๆนะครับผม คือแบบมันมีตั้งสามนะครับสามทำไมได้ยากจริงนะครับผม เนี่ยดูไม่ถึงเนี่ยดูดิ เนี่ยดูดิ อืม ไม่ได้นะครับผมก็เดี๋ยวกดกันไปยาวๆนะครับผมก็เพชรจะหมดแล้วเนี่ย นะครับผมก็ เดี๋ยวจะกดทีละกล่องดี เดี๋ยวจะกดทีละกล่องดีเอาทีละกล่องดีกว่านะครับผมก็เพื่อความตื่นเต้นนะครับผมว่าจะได้หรือเปล่า
Trying to forget you. I'm all alone in a ghost town. There's a beautiful madness inside my soul, and I can't stop thinking of you. Walking on a lonely avenue. Are you? Are you? Are you? My love so wild, please give me a sign. My love so wild, please give me, baby. My love so wild, please give me a sign. My love so wild, please give me a sign.
ได้แล้วครับผลึก ไม่ใช่ไม่ใช่ผลึกเขาเรียกว่าอะไรวะหินอะไรไม่รู้ ก้อนเหลืองๆอ่ะ ตอนนี้มีสิบสองแล้วนะครับผมก็คือว่า ตอนแรกยิงได้ได้สองปืนนะครับได้ก็ได้สองปืนนะครับ อืม เหลือสองร้อยหกสิบแปดเพชรนะครับก็มีอีกปืนหนึ่งครับที่พี่อยากจะได้มานานคือสุ่มหมดเกือบเป็นหมื่นเพชรแล้วนะครับก็คือไม่ได้สักทีก็คือสกานะครับ ไม่ใช่สกาเอ้ย เอ เค มังกรนะครับ เอ เค มังกรคือสุ่มเท่าไหร่ก็ไม่เคยได้ครับก็คือแบบ มัน นานมาแล้วนะครับผมสุ่มเท่าไหร่ก็ไม่เคยได้ครับได้ยี่สิบสี่วันเจ็ดวันนะครับ ก็เผื่อฟุกนะครับอันนี้เผื่อฟุกก็มาสุ่มนะครับ ถ้าสุ่มอันนั้นได้นะครับก็ผมพี่ก็ว่าจะมาเติมสุ่มอันนี้อีกนะครับผมก็สุ่มไปอันนี้เอาไปลองลองเล่นก่อนนะครับตอนนี้เพชรหมดแล้วนะครับผมก็ <sighs> นะครับก็ขอขอบคุณน้องๆนะครับที่ เข้ามาดูพี่นะครับก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับก็ อ่า กดได้ถึง หนึ่งพัน ซับนะครับก็ พี่ขอร้องละนะครับพี่ได้เปิดสร้างรายได้สักทีนะครับผม คือถ้าพี่เปิดได้สร้างอ่าสร้างรายได้เนี่ยพี่ก็จะมีกำลังใจครับทำคลิปบ่อยๆขึ้นนะครับผมนี่คือแบบพี่ลงคลิปเยอะมากตอนนี้ได้แค่ เอ่อร้อยกว่าซับเองนะครับก็ขอขอบคุณนะครับคนที่ ติดตามนะครับถึงร้อยกว่าซับก็ขอขอบคุณมากนะครับก็อย่าดูไปเรื่อยๆนะครับผมก็พี่ก็จะพยายามลงคลิปเรื่อยๆนะครับก็แล้วก็พี่มี อ่าเขาเรียกว่า ที่เติมนะครับเติมเพชรนะครับสุดคุ้มนะครับก็คือเป็น
Tá sentindo a energia?
เพื่อนพี่นะครับพี่เขารับเติมนะครับเกม Free Fire อยู่นะครับก็ เดี๋ยวพี่ก็จะขึ้นนะครับเป็นรูปภาพให้นะครับผม โอเคแล้วก็จะทิ้งอ่าลิงก์ไว้ใต้ล่างนะครับก็ใครจะไปเติมก็คุ้มแน่นอนครับอันนี้พี่ตอนพี่เนี่ยเติมไปห้าร้อยก็ได้มา สองพัน กว่าเพชรนะครับก็ คุ้มอยู่นะครับคุ้มคุ้มนะครับคุ้ม นะครับก็ วันนี้นะครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็ ขอขอบคุณแอะ อืม อืม แฮ่ ครับก็ เดี๋ยวเราสุ่มกันอีกสักนิดนึงนะครับก็สุ่มๆไปเรื่อยๆนะครับไม่มีอะไรทำสุ่มไป ครับเอามีบัตรอะไรก็สุ่มไปให้หมดนะครับผม อย่าให้เหลือนะ อย่าให้เหลือ อันนี้ก็มีสิบสามใบก็สุ่มไปเลยนะครับเผื่อฟลุกได้นะครับ เผื่อฟลุกเผื่อฟลุกนะครับเผื่อฟลุกนะครับ อาจจะมีแจ็คพอตแบบมาแบบบูมบามบูมบามนะครับผมก็ แล้วก็ฝากน้องๆครับอย่าลืมกดติดตามพี่ด้วยครับ ก้าวไปสู่ หนึ่งพัน Subscribe กันนะครับเวลาถึง หนึ่งพัน Subscribe เนี่ยพี่จะมีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆนะครับพี่ ลงมาตลอดนะครับผม อันนี้ก็ก็ขอบคุณนะครับที่ ติดตามและคอยดูกันตลอดนะครับไม่ทิ้งกันไปไหนนะครับผม พี่ก็จะขยันทำคลิปไปเรื่อยๆนะครับก็ช่วงนี้พี่หมกมุ่นแต่งานแล้วก็ อ่า ก็ขอให้น้องก็ปลอดภัยจากตอนนี้ก็เกิดโรคระบาดเนาะก็คือโควิด สิบเก้า ก็ขอให้น้องปลอดภัยนะครับก็ ดูแลตัวเองดีๆครับไปไหนก็ป้องกันตัวเองครับอย่าไปพื้นที่ที่เสี่ยงสุ่มเสี่ยงนะครับก็อยู่บ้านได้ก็อยู่นะครับผมนอนเล่นเกมอยู่บ้านนะครับดูคลิปพี่ไปนะครับผมก็ ดูคลิปพี่ไปนะครับเรื่อยๆนะครับ ก็ดูแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ดีกว่านะครับผมก็ ขอบคุณนะครับที่ยังติดตามกันอยู่นะครับผมก็สำหรับ คลิปนี้นะครับผมพี่ก็ ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong.